นายณรงค์ศักดิ์ภูบุญอารักษ์
ท่องเที่ยวจังหวัดยอดนะคะท่องเที่ยวและกีฬา ค่ะ
ศูนย์การค้า168
รองผู้การ มณฑลทหารบกที่20ศึกษาที่ 20 ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ที่เคารพรักทุกท่านครับครั้งที่ 36 ประจำตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาหมดวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 จังหวัดเพื่อเพิ่มพูนทักษะให้สูงยิ่งขึ้น อันจะก่อให้เกิดการนี้ขอขอบคุณทุกหน่วยงานครั้งที่ 36 ประจำปีการแข่งขันกีฬาเขต
กีฬาคัดเลือกตัวแทนนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 36 ภาคอีสานตอนบนได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัคร
เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทับ กำลังนำนักกีฬาเคลื่อนขบวนผ่านปรำพิธีเคารพท่านประธานในพิธีการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 36 เพื่อค่ะสมสุขและนายสมชายสภาคทานางสาวอรพันธ์ชัยนิล
แคนดอกคูณ งามตาฝั่งโขงนายประภาสบุญสุขผู้ถือธงนายณัฐพลโคชมาศนักกีฬา
สมเด็จพระนเรศวรภูเก้าภูพานผู้ถือธง หัวหน้านักกีฬานาย
หัวหน้านางสาวธานิรัตน์เจริญสิริ
กำลังจะ landing ครั้งนี้โอ้โหครับให้กำลังใจหน่อยช่วยหน่อย มีท่านดาบตำรวจชัย เป็นรูปแบบพิธีเปิดที่เรียกว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับส่วนหนองบัวลำพูก็